เบิ่งช่วยกันด้วยนะครับ คู่หนึ่งแดงจริงๆ ครับ
ที่จับคู่ได้ดีแต่พัน
สวัสดีครับ นี่คือการแข่งขันกีฬาเปตองนัดกระชับมิตรครับ ที่สนามอำเภอชุมแพครับ ที่ตีนั่นคือ เจตชุมแพครับ ทหารครับ คนเข้าคือป๋าปูนครับ ขุนช้างครับ เข้ามาสวยๆ ครับลูกนี้ เปลี่ยนง่ายๆ
ให้แมว ให้แมว งั้นหมา
โอ้ ขาจาเจตครับลูกนี้ จานพันครับ กระดอบมาง่ายๆ ลูกแหลมๆ มาครับ เตะแก่นลากเป้ามายัง
เปลี่ยน
เปลี่ยนครับ
บ่วัดเรือ
นะเลศก็ตัดสินใจครับ น่าจะตีครับ โดนครับ สุดยอดครับ นิ่งเหลือเกินครับ ลูกจอดครับ
หลังมาตั้งแต่บอกว่าตัวพุ่นน่ะ ถือว่า
จานพันต้องเข้าสู้แล้วครับ ลูกนี้น่าจะสวยครับ เบิดๆ ครับ มาที่เดิมครับ แต่อยู่ที่หน้าแก่นครับ แต่มือตีนาเล่ครับ ต้องตีครับ ดีว่าเป็นมือซ้ายครับ ผ่านแก่นโดนครับ ผ่านแก่นครับ แก่นไม่กระดอนครับ ตามหัวมาอยู่ที่ด้านบนครับ
ลูกมาจอดก่อน เวรกรรม
ต้องเข้าครับ โอ้ ที่จะเปลี่ยนครับ
<laughs>
ได้หนึ่งแต้มครับ ปูนครับกับนาเล่ครับ นำอยู่ 1-0 ก็มาง่ายๆ ครับ ห่างแก่นมาสัก 40 เซน จานพันเข้ามาล้นครับ
จะรอรับตังค์แล้วครับ
ต้องเข้าสู่ลูกที่สองครับ
อย่าเลียนแบบ อย่าเลียนแบบ
สวยครับ
งามมากแต่ไม่อยู่
ยังไม่เปลี่ยนว่างั้นครับ เกาหัวแงกๆ มาทั้งดาบเจ็ด จานพันครับ ปวดกะโหลกเลยครับลูกนี้ เป้าหมายครับลูกที่3ครับ ลูกนี้น่าจะแรงอีกครับแต่ ล้นครับ3ลูก หมดแล้วครับ7ครับ ฐานจากเมืองอะไรครับกลับเข้ามา เยี่ยมบ้านครับ ดรอปเข้ามาลูกนี้ได้ไหมครับน่าจะสวยครับ น้ำหนักดรอปสูงกันไปครับลูกนี้ไม่เดือครับลูกที่2น่าจะได้ครับ ครับเตะแกนมาครับ น่าจะได้2แต้ม นเรศ น่าจะเล็งที่ลูกล่างครับแต่รวบมาอยู่ที่แกนครับ เล็งแกนครับลูกนี้แต่โอ้โหลูกนี้ แกนครับออกครับสุดยอดครับ ลูกนี้
พนันเก็บเจ๊
2แต้มครับ
เตรียมตัวผู้ใดเป็นมือตีรับสมัคร
แต้มนำอยู่ที่3-0ครับ
ง่ายๆมันหนึ่งฟ้ากันคิดไหล
บุญยนแก่นมาอยู่ที่8ไหมครับ บอลลูกที่1ครับห่างจากแก่นประมาณ60เซนได้ มันต้องเข้าสู้ใหม่ครับเมื่อกี้3ใบไม่ อยู่ในโซนเลยครับ แต่ลูกนี้แก้ตัวสำเร็จครับ ปูนต้องเข้าสู้แล้วครับ ลูกนี้หน้าที่จะต่ำครับ ลูกฉลับไปครับ ฉลับครับ ลูกที่3ครับลูกนี้น่าจะดีครับ บานเข้ามาหาเลยครับลูกนี้
มันลูกง่วยไหม
โอ้ยขาวๆนี่จักรยานเดี๋ยวน้องขาว
เจต้องตีแล้วครับลูกนี้
ขาวล้วนบ่
เข้าวงครับตีครับโดนไม่โดนไม่โดนครับโดน
ขาวล้วน
ลูกที่2โดนครับ
อ้าวเอามันออกหรือ
ยังบ่ออกด้วยน่ะ
มันออกหรือ
บ่
อ้าว
บ่มีคนออกบ่ออกด้วยน่ะ
มันเลียนไปจอดนั่น
อ่า
โอ้ยจะทำอะไรนะ ก็ถามเท่าด้วยล่ะ